ผู้ว่าปูประกาศลั่นผู้ใหญ่อย่าแย่งไฟเซอร์เด็กจะได้เรียนหนังสือกันสักทีนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดระบุวัคซีนก่อนเที่ยงวันเสาร์ผมแวะไปเยี่ยมจุดบริการวัคซีนณโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยที่นี่บริการทั้งคนจองและแบบ walk in สถานที่กว้างขวางมากเป็นอาคารโดมขนาดใหญ่โปร่งโล่งสบายแบ่งทางออกจุดลงทะเบียนจุดฉีดจุดสังเกตอาการเป็นส่วนๆชัดเจนไปที่อื่นคิวเยอะรอนานคนแน่นเห็นความร่วมมือของบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขอสมแล้วชื่นใจครับเพราะทุกคนตั้งใจและทุ่มเทให้กับชุมชนอย่างจริงจังงานล้นมืออย่างนี้คงมีความไม่สะดวกบ้างอย่าว่ากันนะครับใครบางคนถามผมว่าคนต่างชาติจะสามารถ walk in ฉีดวัคซีนได้ไหมได้ครับทุกคนอยู่ที่สมุทรสาครต้องมีสิทธิ์ทุกคนไม่ว่าจะมีทะเบียนบ้านอยู่นี่หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเพียงแต่ต่างชาติอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยเรื่องภาษาขอให้เริ่ม walk in ได้ตั้งแต่สิบเอ็ดกันยายนใช้เวลานี้เตรียมร่ามไว้ให้ก่อนแล้ววัคซีนไฟเซอร์จะเข้ามาปลายเดือนนี้หากสมุทรหากสมุทรสาครได้รับจะฉีดวัคซีนให้เด็กกลุ่ม สิบหกถึงสิบแปด ปีก่อนตั้งเป้าที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเด็กที่มีเด็กโตเหล่านี้จะได้เรียนหนังสือสักทีเรื่องนี้ไม่รู้อังกฤษลอกสมุทรสาครหรือสมุทรสาครเลียนแบบอังกฤษเพราะวิธีการเหมือนกันหวังเป้าจะเปิดเรียนให้เด็กที่ได้รับวัคซีนก่อนอายุต่ำกว่านี้ยังสงวนไม่ให้ฉีดเพราะกลัวผลข้างเคียงกับเด็กๆนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริสจอนสันบอกไว้ชัดเจนที่ต้องฉีดไฟเซอร์ให้เด็กก่อนคนอื่นถ้าเราไม่ทำตอนนี้ต้องถามตัวเองว่าจะทำเมื่อไหร่รู้อย่างนี้แล้วผู้ใหญ่อย่าแย่งวัคซีนเด็กนะครับ